ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวชาว YouTube ที่เคารพรักยิ่งครับ พอผมคือเก่าพี่น้องกับเทคนิคการเผาถ่านแต่ว่ามื้อนี้ ก็ใส่ชุดแบบนี้ก็บ่ได้เผาถ่านในเมืองแล้วครับเพราะว่า มาเฮ็ดงานครับมื้อนี้ สิเว้า เป็นหยัง จังบ่อยากให้พี่น้องเฮ็ดเป็นอาชีพหลัก ในการเผาถ่าน ผู้ใดอยากรู้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ มันมีสามปัจจัยหลักๆครับพี่น้อง ที่ บ่อยากให้พี่น้องเฮ็ดเป็นอาชีพ หลักในการเผาถ่าน อยากเฮ็ดเป็นอาชีพเสริม เพราะว่าการเผาถ่านนี่ อ่าอันดับหนึ่งเลยครับคือ วัตถุดิบพี่น้อง วัตถุดิบวัตถุดิบในการ มาเผานี่คือไม้นี่แหละครับ ไม้นี่ บ่แม่นว่าเราสิ หาได้ตลอดเดะพี่น้อง มันก็มีช่วงเวลาของมันอยู่ บางทีเดือนหนึ่งบ่ได้เผาก็มีพี่น้อง ว่าหาไม้บ่ได้ เพราะว่า ฝนตกแหน่หยังแหน่ก็หาบ่ได้พี่น้อง บ่มีไม้มาลงเตา ก็บ่อยากให้พี่น้องเฮ็ดเป็นอาชีพ อยากให้เป็นอาชีพเสริม บางจังหวะมันอาจจะได้มากกว่าอาชีพหลักเราก็บ่เป็นหยังพี่น้อง มันก็ดีไป แต่ว่าคันยามมันบ่มีไม้เผาบ่มีแนว ไอ้เฮ็ดแล้ว มันสิยากพี่น้อง แล้วก็ปัญหาข้อที่สอง ปัญหาข้อที่สองก็คือไอ้ ฤดูกาลพี่น้อง ฤดูกาล ฤดูกาลเผาถ่านนี่ มันสิ ชะงักอยู่ฤดูกาลหน้าฝนพี่น้อง หน้าฝนนี่ อันดับแรกคือไม้เอาออกจากป่าบ่ได้พี่น้องฝนตกทางแฉะ รถขนบ่ได้ มันเลยเอาออกมาใส่เตาบ่ได้จุดบ่ได้ แล้วทีนี้ เตา จะเป็นเตาอบ เตาหยังก็อย่า เมื่อฝนตกหนักๆมันจะเผาบ่ได้พี่น้องมันจะมีน้ำซึมเข้าในเตา ทำให้ช่วงนั้นก็คือสิขาดรายได้ไปเลยในจุดนี้ ยิ่งเตาสังกะสีที่ผมเผานี่ ยิ่งตากบ่ได้เลยพี่น้อง จุดได้เผาได้แต่ตากบ่ได้ เตาอื่นก็ จุดบ่ได้ แต่ว่าของเขาเจ้ามันบ่เปียกฝนแต่ว่าก็จุดบ่ได้พี่น้องก็น้ำมันลง มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้คือกัน หน้าฝนนี่คือ สิ บ่ค่อยได้เผาแหละพี่น้องเว้าง่ายๆคือ มีไม้อยู่ก็ไปเอาบ่ได้ ไปเอามาได้ก็เผาบ่ได้พี่น้อง เตาเกือบทุกเตาเลยพี่น้อง นอกจากเป็นพวกเตา เตาที่เป็นแบบ เตาถังสีเนี่ยสองร้อยลิตรน่ะ น่าจะเผาได้แต่ว่า ปริมาณมันน้อยพี่น้อง มันเสียเวลาหั่นไม้หั่นหยัง ส่วนที่เต็มเตาก็หั่นทีละประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็ไม้สดก็เผาบ่ได้ เผาได้แต่ไม้แห้งกับไม้หมาด เผามาก็ได้เป็นประมาณน้อย ถัง สองถังสิ เผาหมดมื้อจั่งสิได้สองถัง ขายก็บ่ได้บ่กี่บาทพี่น้อง ถึงเวลา ในการเผา คันเป็นไม้สดมันก็ กินหลายพี่น้อง มันก็เหลือน้อยๆหนึ่ง เลยบ่นิยมให้เผาดอกพี่น้อง พวกเตาประเภทนั้นคันสิเผาขายเป็นรายได้เสริม แล้วก็อีก ข้อหนึ่งก็คือ ต้นทุน สมมุติว่าพี่น้อง อยากเฮ็ด เป็นอาชีพ บ่แม่นว่าพี่น้องสิไปหาไม้ได้ง่ายเด้พี่น้อง บางทีก็ได้ซื้อเขาครับ ซื้อแล้วปึ๊บพี่น้องซื้อมา ซื้อมามื้อนี้บ่แม่นว่ามื้ออื่นสิได้เงินเลยเดะ ต้องใช้เวลาเผาอีกเป็นอาทิตย์ จั่งสิได้เงินกลับมา ทีนี้ ไม้เราไปซื้อก็บ่แม่นว่าเขาสิตัดให้เราซุมื้อ คนตัดไม้เขาก็บ่มีไม้ให้ตัดซุมื้อคือกันพี่น้อง มันเลยกลายเป็นว่า ในคลิปนี้ผมสิมาแนะนำว่า คันอยากเผาก็คือ ให้เผาเป็นอาชีพเสริม จำไว้เด้อพี่น้องให้เผาเป็นอาชีพเสริม ห้ามคิดว่าให้เป็นอาชีพหลัก ถึงรายได้จากการเผาถ่านมันอาจจะดีกว่ารายได้อาชีพหลักของเราก็อย่า สักวัน ไม้มันใหญ่บ่ทันพี่น้อง ป่ามันก็เริ่มน้อยลง การหาไม้มาเผามันก็ยากขึ้น คลิปนี้ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ผมมาเว้ามาบอกให้ฟังซื่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในคลิปต่อไปผมอาจจะ แนะนำการเอาไม้พี่น้อง หาอยู่ไสแหล่งเอาไม้ หรือมีเทคนิคใดได้ไม้มาเผาถ่าน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ตามไปเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้อง หลังจากคลิปนี้มันก็สิลงว่า วิธีหาไม้มาลงเตานี่เราหาจากหม้องใด ที่มันสิง่ายแล้วก็ ประหยัดต้นทุน คันซื้อเขาเจ้าก็ซื้อได้ครับตันละเจ็ดแปดร้อย เผามาเราก็ได้กำไรอยู่ครับ แต่ว่าได้กำไร คันแม่นซื้อเจ็ดร้อยก็ขายได้อยู่สองพันเอ็ดครับ ประมาณนี้แหละจากที่ผมเฮ็ดมาก็ได้อยู่สาม สามเท่าของเงินเราซื้อ แต่ว่าก็ดีก็ ดีก็เราบ่มีไม้เผาพี่น้อง บางที่ตลาดมันก็ขาด เขาเจ้าก็โทรนำ คลิปนี้มีหยังหลายพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวสิบอกว่าไปเอาไม้อยู่ไสมาเผา มันจั่งสิประหยัดต้นทุนเราแล้วก็ วิธีหาไม้หาอยู่หม้องใด โอเคนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ